ร่วมผจญภัยโดย เอวิสเรนนาคารับรถทุกสนามบินทั่วประเทศไทย ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับการตามหาคนวีโก้หัวใจพอเพียงเราเดินทางมายังจังหวัดลพบุรีอาชีพชาวนากระดูกสันหลังของประเทศชาติที่ปัจจุบันลพบุรีนั้นเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยค่ะ แสดงว่าตั้งแต่7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนี้ลุงก็อยู่นาตลอดเลย
ก็ใช่โดยมากจะตีเอง ตีเองนี่ก็คือว่าใช้รถตีนางอะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ไถ
ตีอะไรคะ อ๋อตอนพรวนดินใช่ไหมคะรอบแรกเลย
ใช่ใช่ ตี
เราเอาน้ำเข้านาก่อนหรือปะ
ใช่ใช่
เอาน้ำเข้านาแล้วก็พรวนดินให้มันนิ่มๆค่ะ
ครับผมพอตีแล้วนะ สักคืนสองคืนนะแล้วก็เราก็เอารถเล็กย่ำอีกอันนี้ผมก็ไม่จ้างมีเราก็ทำเองย่ำเอง
ลุงเอารถเล็กรถอะไรคะที่
คือเขาเรียกอีโก่งครับ
จับ เสร็จแล้วลุงก็มาหว่าน
หวานหวาน
หว่านแล้วไม่ต้องดำแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องแล้วก็คงจะมีมั่งตรงที่แอ่งลึกๆถ้ามัน
หว่านเลย ไม่ติด
ใช่ใช่มันเสียน้ำไม่เสด็จก็คงจะซ่อมมั่งนิดหน่อย
ข้าวไม่ขึ้นนะครับค่ะ ค่ะ ข้าวไม่ขึ้นก็เอาข้าวไปปัก
ใช่ครับ
ไปปักใส่ค่ะแล้วใช้เวลานานแค่ไหนคะที่ต้องกว่าจะได้เกี่ยวข้าว
นานมากครับ
ตั้งแต่เริ่ม
ก็ประมาณ ก็4 เดือน
โอ้4 เดือนนะคะ
บางทีก็หย่อน
ค่ะประมาณนี้
ครับผม
นะคะ ถ้ามีฝนตกมาตอนที่เราต้องการก็ดี
ก็ ใช่
ค่ะตอนไหนที่เราไม่ต้องการฝนแล้วคะ
ตอนนี้เนี่ยตอนที่เราจะ
ตอนที่จะเกี่ยว ไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ
ไม่เอาแล้วอยากให้แห้งๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วตอนนี้จะเก็บเกี่ยวขอร้องให้ปิดเรียกไม่ให้ปิดต้นทางไม่ให้เข้าทุ่ง
ให้ ดูดน้ำ อ๋ออย่าเพิ่งมาขอเวลากี่ข้อต้องบอกว่าขอเวลากี่วันละลุง
ครับ เขา เรานั่นแหละเราให้เวลาวันที่เขาก็คงไม่เกินวันที่10เนี่ยก็แทบจะหมดทุ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกรับรองไว้ว่าเขาจะไม่เปิดมาแต่
บอกคือเราก็ต้องรีบด้วย ไม่ ภายในวันที่10 ถ้าฝนตกมา
ครับแต่ถ้าฝนตกเขาช่วยไม่ได้
ค่ะน่ารักนะ
นี่ ครับ
ค่ะ
ก็เราต้องประสานกันไม่งั้นมันก็อยู่ยาก
ค่ะ ค่ะก็
แต่สำหรับผมนี่ ที่ทำเองเยอะๆนี่ก็ใช่เหนื่อยพอสมควร
ค่ะแต่หน้าตาลุงไม่ดูเหนื่อยเลยนี่คะ
ก็สบายขึ้นนะเพราะว่า
สบายขึ้นได้ยังไงอะคะ
มันก็เหลือเยอะผมทำ106 ไร่นะ
ค่ะ
มันจะอยู่ใน8 ถึง 90 เกวียน
ประมาณ 80-90 เกวียนโดยประมาณนะคะค่ะ
นั่นนะ
บวกลบนิดหน่อยอาจจะมีเพลี้ยลงบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยค่ะ
เรียกว่า ถ้าได้เข้านาเลยนี่โอ้โห นาเยอะๆนี่ทำยาก ถ้าประมา
ไม่เป็นไรค่ะ
ณ10 ไร่20 ไร่เนี่ย
ค่ะ
ได้
ค่ะก็ไม่เป็นไรถือว่าก็ถือว่าอยู่ในปริมาณ
ไร่ละเกียน ครับ
ที่ลุงพอใจ
พอแล้วผมเรียกว่าอยู่ได้อย่างสบายถามต้อยได้
ค่ะเงินทองก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่
ก็ไม่มีคนใช้
เนาะเราก็ไม่รู้จะใช้อะไรด้วยแล้วลุงไม่เป็นโรคอะไรเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่
ไม่หน้ามืดไม่เวียนหัวไม่ทำงานอะไรนะก้มๆเงยๆแล้วหน้ามืดเป็นลมไม่มีเลย
มีแต่คนบอก เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมึงทำอะไรเขานะพูด <laughs> ผมก็เอา ตายก็ตายแต่คนมันขยันมันก็คงขี้เกียจไปไม่ได้นะ
ค่ะเขาหมายความว่าลุงทำงานเยอะเกินไปเดี๋ยวก็ตายหรอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เขาบอกว่าถ้าเฮ้ยทำมีอย่างแก ค่าจ้างลูกเดียวแล้วเขาไม่ทำนะ
ค่ะ
แต่ผมถือว่าเกิดมาถ้าทำได้เราทำซะ
ค่ะ
แต่มาพูดอีตอนว่า ทำไม่ได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แล้วรู้งี้ทำตั้งแต่ตอนทำได้ซะก็ดีแล้ว
รวยแล้ว เอ๊ะ
อย่ามาพูดเลยเข้าใจไหม
เดี๋ยวลุงหนูว่า
อีตอนทำได้เนี่ยเราทำซะ
หนูไม่เคยได้ยินอันนี้หนูเคยแต่บอกว่าเคยได้ยินแต่ว่าไอ้ตอนกินได้อะกินซะ
ใช่ ผมไม่ใช่อย่างนั้น
หรือว่า ไอ้ตอนเที่ยวได้อะเที่ยวซะ